สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมมีโอกาสได้ทำอ่าเจ้า รถ automatic นะครับ ตัวนี้ก็เป็น yamaha mio นะครับ ก็ แปลงคาบิวนะครับ หลายอย่างให้กับลูกค้านะครับก็ มาเหลือบเห็นตัวนี้ครับ ได้มาลองสตาร์ทตัวนี้ดูก็เลย ตัวนี้มันคือตัวสตาร์ทเสียครับ ฝืด เดี๋ยวนี้จะพามาดูวิธีการอ่า แก้ปัญหาของมันนะครับ สาเหตุที่มันฝืดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ อธิบายให้ดู ว่าหลักการมันทำยังไงนะครับ ก็วิธีแก้ปัญหาที่มันฝืดและสตาร์ทก็ ไม่ติดนะครับ ลูดไปเลยนะครับ มาดูสาเหตุของมันกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาน็อต เลื่อนน็อตก่อนนะครับ เปิดน็อตฝาเลยนะครับ มันจะมีอ่า ฝาแผ่นเหล็กนะครับ ปิด กันฝุ่นกันอะไรเข้าไป ของมันนะครับ แต่ก็กันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็พอกันได้ครับ ก็ นี่ครับเจอ นี่ครับตัวนี้มัน อ่าตัวนี้มันนะครับ มันจะฝืดมากครับที่จริงอ่ะมันต้องมีจระบีนะครับ อัดไว้ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้คือปล่อยทิ้งนานนะครับ ก็คือมัน ทำให้มันฝืดนะครับ บางทีเราสตาร์ทไปก็ ไม่ออกให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาออกก่อนนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อน ดึงตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ มันแข็งมาก ซึ่งอ่า พอมันแข็งอ่ะ ไอตัวเนี้ย มันเด้งออกมาแล้วมันไม่กลับเข้าไปครับ มันจะขูดเลยครับ ขูดกับหัวน็อตไอตัวสายพานมันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาครีมดึงออกก่อนนะครับ ก็ ผมได้ทำการดึงออกแล้วนะครับ ใช้ครีมล็อกดึงออกฝืดมากครับต้องใช้อ่าผมใช้ไอ้ น้ำมันครอบจักรวาลนะครับโซนิกฉีดเข้าไปนะครับ รูมัน มันไม่ให้ตัวนะครับตอนแรกสนิมกินนะครับ คือเจ้าของเขาปล่อยไว้มาก ตรงนี้ก็ นี่ครับ จระบีไม่มีเลยครับ มันก็ทำให้เป็นสนิมติดตายนะครับ ก็ ไอตัวเนี้ยมันจะปกตินะครับเพราะว่า สปริงก็ดันอยู่ นะครับ ตัวนี้ปกตินะครับ ก็เราก็ทำการ มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการอ่า เจียหัวมันสักหน่อยนะครับเพราะว่า รอยมันเสียดสีมานะครับเพราะว่าตอนแรกมันเด้งขึ้นมาแล้ว มันเด้งขึ้นมามันกลับไม่ได้นะเพราะว่า มันฝืดนะครับทำให้ไปสีกับไอหัวน็อตเนี่ยครับ หัวน็อตตัวเนี้ย สี แล้วก็ทำให้เป็นรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจียแล้วก็ จะมาทำการอัดจระบีกันนะครับ ก็หลังจากที่ผมเจียเรียบร้อยนะครับนี่ก็ แต่งนิดนึงครับแต่งให้มันเรียบนิดนึง ด้วยตะไบครับก็เรามาดูเขี้ยวมันครับเนี่ย นี่ครับเขี้ยวมันจะแบบมีบิ่นมีงอให้เราเอาตะไบนะครับ แต่งนะครับ แต่งเหลี่ยมมันนะครับ เหลี่ยมทางนี้นะครับ แต่งตามที่เราต้องการนะครับ แต่งพอหน้าให้มันคมๆหน่อยครับ เป็นเหลี่ยมคมของมันนะครับ แต่มันเป็นเหล็กที่แข็งมากครับตัวนี้ อ่าโอเคครับ หลังจากที่ผมแต่งแล้วก็ เราก็มาทำความสะอาดรูมันนะครับ ทุกรูเสร็จแล้วก็ เราก็ทำการอ่าอัดจระบีนะครับ ก่อนอื่นครับอัดไปเลยครับเนี่ยตรงเขี้ยวมันเนี่ยครับ เขี้ยวเฟืองมันเนี่ยครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เราทำให้มันฝืดไม่ได้นะครับ เราปล่อยมันมันจะฝืดถ้าเราไม่ เอามาอัดจระบีหรือว่าออกมาดูแลมันนะครับ แล้วก็รูนี้ด้วยนะครับอัดเข้าไปเลยครับ สำคัญครับอืมแล้วก็ แท่งแท่งเหล็กสลักมันด้วยนะครับ สลัก สลักเฟืองสตาร์ทมัน เสร็จแล้วก็ เอาแหย่เข้าไปเลยครับ ขนาดนี้ยังฝืดเลยนะครับ เดี๋ยวจะคว้านรูมันก่อนนะครับ เพราะว่ารูมันอาจจะแบบ มีตันนะครับ แคบหลังจากที่ผมใส่สลักเข้าไปนะครับ ให้เราก็ นี่ผมก็เอาสลักใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปก็อัดจระบีไว้ครับ แล้วก็เรามาอัดจระบีตรงนี้ครับ เฟืองมันตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ให้มันลื่นไว้ดีครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ ประกอบเลยนะครับ ประกอบก็คือ โดยการให้เราอ่า ถีบตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมา หรือว่าถีบลงนะหันมาอย่างนี้ก็ถีบลงไป ถีบลงให้เฟืองมัน อ่า เฟืองตัวนี้มันขึ้นมาสักหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปครับ โดยให้ อ่า ตรงนี้มันไอ ลิ้นมันเข้าอย่างนี้ครับ ก็ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ลองถีบดู นี่ครับ มันก็จะ ทำงาน เด้งคืนครับ
สายพานใครมา
ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็คือ วิธีการซ่อมอ่า ตัวสตาร์ทเท้าของอ่า พวกสายพานนะครับ พวก mio ฟีโน่พวก เนี่ยครับ พวกคลิกพวกอะไรเนี่ยครับ ก็การทำงานคล้ายๆกันนะครับ ก็ ไม่ฝืดนะครับ ตอนแรกฝืด เนี่ยเราเราดันมามันก็จะถีบตัวออกมาครับ ก็ไป เกาะกับเฟืองข้างหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการซ่อมเฟืองสตาร์ทนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ มาดูว่าผมจะมีอะไรมาแนะนำใหม่นะครับ
ครับ